ตามตำนานเนี่ยพระบาทสมเด็จพระตากสินมหาราชพระองค์ทรงนำพระแสงคือดาบของพระองค์เนี่ย มาทำพิธี ได้พิธี
อืม
พิธี ล้างพระแสงล้างดาบ
ครับ
เวลาก่อนจะออกรบเนี่ยก็นำน้ำมนต์เนี่ยไปปะพรมแก่ทหารของพระองค์เวลากลับมาก็มาทำพิธีล้างดาบ
ครับ
แล้วก็พระองค์ก็นิมนต์ พระอาจารย์ดีวัดประดู่มาทำพิธี ปลุกเสกแล้วก็สังฆราชสุไกเทือน ลงยันทั้งสี่ทิศไว้แล้วอ่า
เดี๋ยวสารน้ำมนต์นี้นะฮะ
เจริญพรยันทั้งสี่ทิศเนี่ยคือ ฝังลงไปในสระน้ำมนต์
ครับ
ทิศค้าขายดีทิศเมตตา
ครับ ฮะ
คงกระพันชาตรีแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครบเลย
เจริญพรเวลาโยมมาไหว้แล้วก็มาเอาน้ำมนต์คนมา สระน้ำมนต์วัดหงส์วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยหลายหลายร้อยโยมแล้วก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็หลักพันขึ้นตอนเนี้ย
ครับ ทีนี้ก็